สวัสดีครับเราเราก็จะมาอยู่กับ อี พี สองนะครับ เราจะมาเล่น จัดอันดับนะครับ โหมดจัดอันดับ
แล้ววันนี้เราจะมาเล่นกับ
กับคุณฟีฟ่าเช่นเดิมคนเดิมไม่เคย
คนดีคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวถ้าผมถ้าเพื่อนเพื่อนของผมว่างผมผมจะพาเพื่อนมาเล่นนะครับผม มา ก็ก็เพื่อนเราไง
อ๋อ
เราจะพาเพื่อนคนอื่นมา พาพาพาคนอื่นมาเล่นด้วยนะครับ ถ้าถ้าแบบถ้าเขาอ่อนนะครับ มาอยู่กับ อี พี สองนะครับใครใครยังไม่ได้ดู
แล้วถ้า
อี พี หนึ่งนะครับสามารถไปย้อนดูได้นะครับ
เล่นสี่สี่อ่ะ
ที่ที่เล่นสี่สี่ กับเอาไม่ใช่ที่เล่น สี่ วี สี่ Master กับ Elite Master กับคุณฟีฟ่านะครับ เราลงตรงไหนดีครับเราลงสุสานนะคุณฟ้า คุณฟ้าเลยคุณฟ้า ขออภัยนะครับผมพูดผิดนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะดีดไปตรงสุสานนะครับ โอเคไหมครับคุณฟ้า ฮัลโหลครับคุณฟ้าคุณตอบผมมั่งก็ดีนะ คุณกำลังกินอะไรวะ
กินลูกชิ้นครับ
อ๋อคุณฟีฟ่ากำลังกินลูกชิ้น เราจะดีดไปสุสานครับ
ผมดีดแม่นมาก ไม่ใช่ดีดโ
อือหือคุณฟีฟ่าดีดแม่นนะครับดีดแม่นมากเลยครับ อือ
แล้วคุณโดดลงไปทำไมครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะเจอคนนะครับจังหวะนี้ยังไงผมจะเดาเหมือนเช่นเคยหรือไม่
แล้วคุณชอบตอนนี้คุณชอบจะเล่นปืนอะไรเหรอครับ
เออผม ผมคิดว่าผมจะเล่นทอก้อนกับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ
ผมเจอเอแปดครับ
ผมขอผมขอ
อยู่ตรงนี้เลย อยู่ด้านบนนะ
ขอบคุณครับ กับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตอนนี้เราก็ไปหากระสุนกันต่อนะครับกระสุน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไม่มีเลยครับ ไม่มีกระสุน โอเคผมเจอกระสุนนะครับ ระวังด้วยนะครับคุณฟ้าเพราะว่ามีคนอยู่แถวนี้
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับเมื่อกี้เขาเพิ่งเปิดโดนใส่ผมครับยัดเข้ารูตูดแล้วครับ เราพยายามให้ให้ คุณฟีฟ่าคิดว่าตานี้เราจะได้ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณที่สามครับ
อืมประมาณที่สามนะ เราจะถึงกันไหมไปดูกันนะครับ มาถึงนะครับ ตอนนี้เราจะดีดไปหอดูดาวใช่ไหมครับ เออผมติดอีกแล้วครับผมคว่ำอีกแล้วครับโอ้โห
ใช่ครับ ผมดีดผิดผมดีดผิดครับอย่าดีดตามนะครับ
อ๋อผมต้องดีดลงไปใช่ไหมครับ
คุณดีดใหม่นะครับ แล้วทำไมผมวิ่งเร็วไม่หยุดเลยครับ เนี่ย มันวิ่งเร็วไม่หยุดเลยมันไม่หายด้วยครับ
อืมจังหวะนี้คุณฟีฟ่าดูเหมือนจะว่าจะติดบั๊กนะครับหรือว่าติดอะไรครับ
บักวิ่งครับ
อ๋อคุณฟีฟ่าน่าจะติดบั๊กวิ่งนะครับ อืม
โอเคครับบักหายแล้วครับ
บั๊กหายแล้วนะครับ ช่องนี้ดูแบบ ดูไงครับ
ช่องนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม
อย่านะ
กดไลค์กดแชร์
มีคนดีดนะครับมีคนดีดนะครับ
คุณดีดมานะโอ้โหคุณฟีฟ่ายิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปคุณฟีฟ่าไง
มันจะตายแล้วครับ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
จอเลยครับ
อ้าว
เอาหายแล้วครับ
หายแล้วครับงั้นผมดีดไปต่อครับผมดีดไปหามันเลยครับไปครับ ผมจะบุกครับผมจะบุกครับดูดูกันนะครับว่าผมจะดาวหรือไม่ครับ ผมจะดาวเหมือนใน ซี วี ซี หรือไม่ครับ โอ้ยคุณฟีฟ่าระวังครับคุณฟีฟ่าไม่ครับ
ผมจะดาวครับ ผมดาว ช่วยผมหน่อยครับ
ตายแล้วครับคุณพี่ ผมดีดมาแล้วดิ อ๋อ
แล้วคุณดีดมาไหมครับ
ผมผมกดดีดแล้วผมผมกดผิดผมกดผิด ผมรีบวิ่งไปก่อนครับรีบรีบวิ่งไปชุบฟีฟ่านะครับ คุณฟีฟ่าครับ เราต้องรีบวิ่งไปชุบคุณฟีฟ่าก่อนนะครับอุ้ยจังหวะนี้ศัตรูมันได้ลงมาจาก ไอ้ที่มันอยู่นะครับมันมาด้านล่างนี่แล้วครับ มันดูเหมือนมันจะไปไหนอะ มันจะไปไหนครับคุณผู้ชม
ผมจะลงมาเก็บของที่เดิมนะครับ
ตอนนี้ดูทรงไม่ถึงครับ
ผมจะแบกเก็บของผมนะครับ
โอเคครับผมจะไม่เก็บ
ผมจะดู
ตอนนี้ไม่รู้มันอยู่ไหนครับผมเจอมาแล้วครับผมเจอมาแล้ว ผมเจอมาแล้ว
ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับ เจ็บครับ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 เข้าเลยครับเข้าเลย ดาวครับ อืม เอาแล้วนะครับ เราขึ้นบิ๊กฟุตกันต่อไหมครับคุณฟีฟ่า
แป๊บนะครับเราจะดีดก่อน
โอเคครับงั้นผมจะขี่บิ๊กฟุตตามไปนะครับ ดีดเข้าวงเลยครับดีดเข้าวงเลยครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะขี่ตามไป จังหวะนี้ เราได้ มาดูกันนะครับ
แล้วก็มีคนนั่งทุบอยู่ครับ
อ๋อ
จังหวะนี้ยังไงครับ
จังหวะนี้คุณฟีฟ่าเจอคนแล้วนะครับ
โอ้สวยแล้วครับ
ยังไงครับยังไงครับ
ผมเจอสองตัวครับ
สวยด้วยครับตอนนี้สวยแล้วครับโอ้โห
ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งครับชนหน่อยครับชนชนชนหน่อยครับ เอาละครับ
เอา
ระวังครับตัวไกลมีครับตัวไกล ตัวไกล
ครับ จังหวะนี้ถึงผมจะแหลกแต่ผมก็พอสู้ได้นะครับ ผมจะไม่เก็บของคุณฟีฟ่านะครับผมจะเก็บของของมันครับ
ผมยังไม่ได้ดูเลยครับ
อ้าวคุณฟีฟ่ายังไม่ได้คิวเลยนะครับ ไปแล้ว โอ้โหของเยอะเหลือเกินครับคุณฟีฟ่าฟาร์มได้นะ มาเป็นมือเลยครับฟีฟ่า คุณฟีฟ่านะครับ คือ นี่ศพคุณไม่ใช่หรอครับ
เก็บของตรงนี้
อ๋อไม่ใช่หรอ ใช่ไหมอ่ะ ของครับ ไปครับเราจะขี่กระบะไปต่อนะครับไปตะลุยกันต่อครับ
เอาไป มันบินบินบินนะครับ
คุณบิ๊กฟุตนะครับ เราขี่ เราขี่กระบะไปต่อนะครับไม่ให้คุณฟ้าขี่ดีกว่าครับ
ผมนั่งงานได้ทุกอย่างครับ
อ่าโอเคครับ คุณจะขี่หรือคุณจะนั่งครับตอนเนี้ย ตอนนี้นะครับจะลุ่มตุ้มเป๊ะเลยนะเมื่อกี้ ทะเลาะกันแล้ว เราไปหาคนกันต่อนะครับ
ผมขอฟาร์มก่อน
จังหวะนี้เราจะเจอคนกันไหมครับไปดูกัน แล้วเราก็จะมาเก็บ airdrop ไซเบอร์นะครับแต่ตอนนี้ผมติดครับ เรามาเก็บ airdrop ไซเบอร์นะครับ โอ้จังหวะนี้เจอคนแล้วครับจังหวะนี้เจอคนแล้วครับเจอคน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 ครับจังหวะนี้เจอคนครับตามครับ
ไอ้จ้า อ้าวผมอ่ะ
ขอขอโทษครับผมขอโทษครับ เฮ้ยมีมีมีคนใส่มีคนใส่มงกุฎครับอยู่อยู่อยู่ด้านล่างครับ อยู่ด้านล่างเขตบิมาสกิครับ คุณคุณ คุณ เฮ้ยคุณผมเจอคนอีกแล้ว เฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนผมเจอคน
อยู่ไหนครับ
คนอยู่นี่ เฮ้ย จังหวะนี้เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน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 เฮ้ย โอ้ผมดาวไปแล้วครับ ไปครับไปครับขึ้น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 รถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถครับ จังหวะนี้เราเรามาเจอคนขี่เครื่องบินนะครับเราจะไปไล่เขากันครับไปครับท่านผู้ชม คุณฟ้ายิงยิง ยิงเครื่องบินมาเลยครับ เราเราเรามากันต่อนะครับ เหมือนเราจะเหมือนเหมือนเขาจะไปจอดด้านบนตรงนั้นนะครับ อ๋อมีรูปปั้นของผมด้วยครับ ครับผมผมจะเอิม จะเล่นปืนอะไรดีครับท่านผู้ชม ผมใช้เอิม เอ็ม หนึ่งสี่ขีดสามแล้วกันนะครับ
ผมคิดอะไรออกแล้วครับ
คิดอะไรครับ คิดอะไรออกครับ
โอ้ย รับเป็นโอเม
ไปแล้วครับ
เหมือนเราจะไม่มีเครื่องดีดแฮะ
ตอนนี้ดู
จะต้องไปหาเครื่องดีดครับ
โอเคครับเฮ้ยมัน เราเราไปซื้ออันนั้นไหมล่ะ
ซื้ออะไร
เราควรไปซื้อ เอ่ม ไปประตูวาร์ปดีกว่านะครับคุณฟ้า
เออไปไปมันไม่มีแล้วไหมอ่ะ
ไปครับคุณฟีฟ่าครับอัดคลิปอยู่นะครับ
มันไม่มี
ผมอัดคลิปอยู่ครับ มันไม่มีแล้วหรอ
มันไม่มีแล้ว
อ๋อมันไม่มีแล้วเหรอครับ อ๋อโอเคครับ ไม่มีก็บ้าแล้วสิครับ มันก็มีอยู่นี่
เออมีเองซื้อดิ
ผมตังค์ไม่มีครับ ซ้ำโอ้จังหวะนี้นะครับโอ้ยังไงครับยังไงครับ ตอนนี้เราต้องอุ้ยเราจะได้เราจะได้ที่สามหรือที่หนึ่งครับตอนนี้ มันอยู่ด้านบนนะครับมันแคมป์มันหมดเลย อืมจังหวะนี้ยังไงครับคุณฟีฟ่าไม่พูดอะไรหน่อยครับ เอาไปครับไปครับไปหามันกันนะครับ ไป คุณวางได้ถูกที่มากเลยครับ เราอีลงกันยังไงครับ อีลงกันยังไงครับ ผมผมมีขึ้นไปยังไงอะ
ไม่อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ครับไม่ครับ
คุณพี่ครับคุณ นี่ครับอันนี้ผมครับ มันอยู่ตรงนั้นครับ
โอ้ ยผมผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ จังหวะนี้ต้อง โอ้ยหมดตีครับตอนนี้หมดตีแล้วหมดตีแล้ว ตอนนี้เรา
เหลือที่สุดท้ายครับเหลือที่สุดท้าย
ตอนนี้ตอนนี้เรามีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมตกอีกครับ
แล้วคุณชอบไปอยู่ด้านล่างทำไมครับนั่น
ผมตกครับผมตกครับอ๋อวงวงมันอยู่ที่วงนี่หว่า ผมลืมดูครับผมขอโทษ
อ้าว
เอ้า
คุณชอบครับชุบผมหน่อยครับคุณชอบคุณชอบไปชุบผมหน่อย
คุณ
ไปชุบผมกัน
โอเคครับเดี๋ยวผมไปชุบครับเดี๋ยวผมไปชุบเร็วๆครับ ผมจะไปชุบแบบรวดเร็วครับ
สุดท้ายครับคนนึงตุ๊บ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 
ตึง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 เลยครับ
ผมเลยครับ
จังหวะนี้
คุณชอบครับขึ้นมาด้านบนครับครับดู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 
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไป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 
ระวังนะครับมันมีสองตัวสองตัวสองตัว
ผมว่าเราควรลงมาดีกว่านะครับถ้าเราไม่อยากโดนเขาล้อมรอบนะครับ
ระวังนะครับระวังระวัง
ตอนนี้ผมจะถึงไหมครับ ฮึบผมถึงแล้วผมกำลังวาร์ปไปครับ ผมวาร์ปแล้วครับผมวาร์ปแล้ว
พี่นะครับ
มันอยู่ด้านล่างกันนะครับมันอยู่ด้านล่างกันมันอยู่ด้านล่างกันครับ
คุณพี่ โอ้พี่ครับ มีวนครับ
ผมผมมี
ไม่ต้องก็ได้ครับผมมี
โอ้ยตอนนี้ตอนนี้เราจะ สู้เขาได้ไหม มาดูกันเราจะได้ที่หนึ่งหรือที่ที่สองครับ ตอนนี้ลุ้นมากตอนนี้ลุ้นมากนะครับตอนนี้ลุ้นมากมากเลยครับ
ผมจะตายแล้วครับ
โอ้จังหวะนี้คุณฟีฟ่าเพิ่งตายครับคุณฟีฟ่าเพิ่งตายครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นไปครับเดี๋ยวผมขึ้นไป
ผมอยู่ด้านล่าง
อยู่
ผมอยู่ที่วง
จอน
ดาวหนึ่งครับ
เอาครับสวยสวยสวย จังหวะนี้เรามีโอกาสได้ที่หนึ่ง
เจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บ หมดครับ
เฮ้ยเราได้ที่หนึ่งเลยครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ